สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
PUBG Battle Girl กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับเรา 2 คนเหมือนเดิมครับ ผมวูกับพี่อาร์ตคีรอส เรา 2 คนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับพี่อาร์ตฮะ
ใช่
PUBG Battle Girl กลับมาแล้วครับ
รายการนี้เนี่ยนะครับผมเราจะนำเอาสาวสวยน่ารักและมีเสน่ห์ฮะมาเล่นเกมมาร่วมสนุกกับเราฮะกันในทุกๆเทปเลยครับ
ถูกต้องครับ แล้วต้องบอกว่าโอ้โหเก้าอี้นี่ตั้งกันเพียบเลยแบบนี้นะฮะสาวสวยของเราวันนี้เนี่ยสองท่านพร้อมแล้วอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
คุณทำความรู้จักมาเยอะแล้วนี่
ผมไม่ได้พูดคุยอะไรพฤติกรรมกันมาก่อน
ได้ข่าวถึงขั้นรักษาตัวกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะงั้นเป็นการไม่เสียเวลา
ครับผม
เราไปดูสาวสวยสองท่านกันก่อนเลยครับ
ไปครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรานั่งอยู่กับสองสาวสุดสวยของเราตอนนี้นะครับพี่อาร์ตครับสวัสดีทั้งคู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับให้น้องๆแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยเดี๋ยว
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อสุพิชยาดวงรักษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ ตอนนี้อายุ 24 ปีกำลังเรียนอยู่ที่ ABAC บางนาค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชอแตมนะคะ นางสาวสุภรดาตรียานนท์ค่ะ ตอนนี้อายุ 17 ปีกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินิสชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
น้องมุกตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีขายขนมจีนชามอร่อย ABAC นะคะฝากติดตามด้วย
ชื่อว่าชามอร่อย
ชามอร่อย
มีขนมจีนน้ำยาใช่ไหม
แกงเขียวหวาน แกงเนื้อน่องลาย แล้วก็เป็นกุ้งดองแซลมอนดองค่ะ
นี่เรียกว่าอาหารว่ายุคนี้กำลังฮิตเลย
ส่วนน้องเชอแตม
เป็นไง
แล้วหนูก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยค่ะ
เพราะว่าอายุเพิ่ง17 เอง
เราจะต่อในสายไหนครับ
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ คือหนูเรียนสายวิทย์ก็น่าจะเป็นพวกแบบ food science ไม่งั้นก็หมอค่ะ ยังไม่แน่ใจ
ไปทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ใช่ นี่รุ่นพี่พี่เขาก็ชอบหมอเหมือนกัน
ไม่
หมอเหมือนกัน
ผมชื่นชอบอยู่แล้วอาชีพหมอนี่รักษาคนเป็นกำลังใจให้
ใช่ อย่างที่บอกไปวันนี้เนี่ยพี่สองคนจะมีเกมให้พวกเราเล่นแต่ว่าจะมีผู้ช่วย มาอีก 4 คนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นหนุ่มๆ น้องที่ใช่ที่เข้าแข่งขัน PUBG Continental Series APAC ครั้งที่ 5 นี้อยู่นี่แหละ ในเทปนี้เนี่ยจะเป็น MSC หรือ MS ชลบุรีกับ Sharper Esport เพราะเราสองคนไม่ต้องกลัวนะฮะ
ครับผม
สิ่งที่กลัวที่สุดคือคนกลัวพี่อาร์ตนะครับผม
น้องเขาจะเข้ามาร่วมทีมกับน้องๆเขาเดี๋ยวจะให้น้องเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม
ถูกต้อง
แล้วก็เลือกทีมแข่งของเราเนี่ยมาสมทบด้วย ซึ่งสองคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้เรื่องของข้อมูลที่เราจะมาทายกันในวันนี้
ประมาณอย่างนั้นจะได้ทำความรู้จักกันด้วยซึ่งไม่รู้ฮะว่า
ถูกต้อง
MSC และรวมไปถึง Sharper เขาจะส่งตัวแทนใครมาทีมละ 2 คน เดี๋ยวไปเจอกับน้องๆนักแข่งกันด้วยครับ ต้องบอกว่าฝั่งผมเนี่ยจะเป็นทางตัวแทนจากชาร์เปอร์ฝั่งพี่อาร์ตเนี่ยจะเป็นตัวแทนจาก MS ชลบุรี MSC นั่นเองเดี๋ยวให้ทั้งคู่ทั้ง 4 คนแนะนำตัวกันหน่อย
ครับสวัสดีครับผมชื่อแซคจากทีมชาร์เปอร์อีสปอร์ตนะครับ
สวัสดีครับผมตีน้อยพี่
ครับ
ตีน้อยพี่นะ
พี่ที่จากสังกัดชาร์เปอร์สปอร์ตครับ
เจ้าแมนจาก MS ชลบุรีครับผม
จิโร่ครับ MS ชลบุรีครับผม
เดี๋ยวก่อนนะดูพวกมึงเก่งเหมือนกัน
ไม่เก่ง
แฟนห้ามมาหรืออะไร
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีแฟน
มีแฟนไหมตีน้องมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
กูได้ยินมาไม่เคยมีแฟนไหมมึงอ่ะ
ไม่มีครับ
มึงค่อนข้างโอเคเหมือนกันโอเคกติกาของเรานะครับในการเล่นเกมแรกนะครับคือการทายคำเดี๋ยวต้องแบ่งทีมกันด้วยซึ่งจะให้น้องเชอแตมกับน้องมุกเนี่ยเป็นคนเลือกทีมตอนนี้น่าจะดูโง่เฮงกันเรียบร้อยแล้วแหละ
ฮะ
A few moments later.
ทีมหนึ่งมีน้องมุกน้องตีแล้วก็น้องแมน
ครับ
ครับ
ทีมที่สองจะนำทีมโดยน้องเชอแตมนะครับแล้วก็น้องโฟกแล้วก็น้องเบียร์
ถูกต้อง
นะครับ
มาที่ภาพแรกก่อนเลย
ภาพแรกของทีมที่หนึ่งนะ
ว่าไงจะลูก
พี่แมน
ไอ้ตี
บอกแล้วว่าไอ้แมนจะช่วยมึงไม่ได้นะ
ไอ้แมนไม่ได้ช่วยมึงได้ชั่วโมงนี้
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
กล่องครับ
มีสายไหม
ลงศพอะค่ะ
เฮ้ย แม่ไอ้หนูเขาเริ่มไปแรงเหมือนกัน
ไอ้ขนลุกเลยภาพที่สอง
เออ
อุ้ยโหง่าย
รู้แล้วผมรู้แล้ว
ตอบ
อ้าวจริง
เกาะสามครับ
โอ้เป็นคำตอบที่
ใช่ไหมเกาะสาม
ผิด
อ้าวไม่ใช่เอาไปดูภาพต่อไปเลยฮะดูดีๆผมให้ผมใบ้นิดนึงไหม
กระเป๋าหนึ่ง
เฮ้ย
กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าหนึ่งใช่ไหมไปดูที่กระเป๋าหนึ่ง
ถูกต้อง
ไปดูภาพที่สองกันต่อฮะตอนนี้สังเกต reaction ของมุกนะพอภาพขึ้นปุ๊บหันมองไอ้แมนก่อนเลยภาพแมนหันมองไอ้ตีต่อ
บอกแมนเพื่อนมึงเอาหน่อยสิเพื่อนต้องช่วยกันคิดดิทีมนะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนกระดาษ
เหมือนกระดาษภาพที่สอง
นี่
โอ้โห
ชัดถ้ามึงตอบไม่ได้มึงเลิกเล่นเกมนี้เลย
Painkiller ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับมันคือตรงมันเป็นกระดาษจริงๆนะที่น้องมุกบอกแต่มันเหมือนฉลากยาต่อไปไปดูภาพที่สามกันต่อฮะ
โอ้โห ผม
ภาพนี้
โอ้โห
ครับคล้ายครับคาไหมว่ามันเหมือนอะไร
เหมือนไอ้มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าที่มันมี
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ครับผมว่าใช่
คิดว่าคุณจะตอบเลยไหมฮะ
ตอบว่า
ตอบว่า
มอเตอร์ไซค์
ครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ครับผม
นึกตอนแรกนึกว่าตอบอ๋อมันเป็นปากเหมือนปากอีกาครับพี่
ไม่ใช่เหมือนกัน
รูปแรกเหมือนกัน
มาดูที่ภาพต่อไปกัน
ครับคุณคิดว่าเป็นอะไรน้องมุกคิดว่าเป็นอะไร
ระเบิดมือเหรอคะ
เฮ้ย
คุณตีคุณโชว์ skill ความฉลาดของคุณหน่อยสิ
ต้องเอาแล้วเข้าวงเลยสวย
ตอบ
เหมือนเกาะครับ
เฮ้ย
เหมือนเกาะหนึ่ง
เฮ้ย
ใจ
แล้วคุณเลือกที่จะตอบว่า
ข้ามเลยไหมครับดู ไม่เดี๋ยวผมเสียภาพลักษณ์ที่ผมทำมา
มึงยังจะกลัวเดี๋ยวภาพลักษณ์
อ่ะได้ไปภาพที่สอง
มาภาพที่สอง
มันไม่ใช่ระเบิดมือแล้วอ่ะ
ทำไมเล่นไปน้องมุกเขาโอเคอยู่นะ
มีงานวิเคราะห์
ไอสองคนดูแย่
ดีกว่าสองตัว
มันเหมือน กระเป๋าเข็มขัดสักอย่างไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวไหนภาพ
ได้
คุณจะตอบเลยฮะยังไม่ตอบ
ไม่ตอบนะไปภาพหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ช่วยเลย น้องมุกมองด้วยสายตาที่แวววาว
กระเป๋าสาม
กระเป๋าสามนะ
อันนี้คือคำตอบหรืออะไร
คุณตีว่า
ครับกระเป๋าครับ
กระเป๋าเอ้ยมัน
นี่คุณไม่โดนแล้วก็อุปโลก
ว่ากระเป๋าสามมา
ไม่รู้มองไม่ออก
มึงออกแนวถ้าน้องมุกเขาว่าไงผมว่าอย่างนั้นนะเขารู้สึกอย่างนั้นนะ
ต้องตอบแล้วครับ
ตอบแล้ว
มันนึงครับพี่
ตอบว่า
belt tag วะ belt tag ครับ
belt tag นะ
ฮะ
กับเข็มขัด
เข็มขัดอะนะ
จัดไป
ผิดฮะ
มันคือ
เกาะหนึ่งอ่ะโอ้โหคุณตี
นี่คือสัดส่วนข้างบนที่เมื่อกี้เห็น
อันนี้คือระเบิดที่บอก
ใช่
มัน
ก็เหมือนตอนแรกเหมือนแฟลตนะ
คุณเล่นกันน้อยอะพับจีอะ
นี่คุณต้องการคนอย่างมึงนะ
เมื่อกี้พี่
เรามาดูหน่อยชั่วโมงบินกันสักกี่ชั่วโมง
เมื่อกี้พี่รู้ไหม
รู้
เฮ้ยเอาดี
ไม่ก็รู้ตอนเฉลยเนี่ย
มึงเริ่มทะเลาะกันเองแล้ว
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีม2กันบ้างไปดูคำใบ้ของทีม2กันผมบอกเลยว่าก็ เอาเรื่อง
แต่เซตเขาง่ายนะเบียร์ว่าป่ะ
เฮ้ย
ผมรู้แล้วแต่ผมแกล้งแบว
ง่าย
อันนี้ถามแบบจริงๆนะครับรู้ไหม
รู้อันนี้รู้จริง ไม่เขาไม่ค่อยเล่นกันไงนี่เข้าแต่เมือง เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอันนี้น้องอะไรนะ
เบรกฮะเบรก
น้องเลือกผิดคนคือน้องเชอแตมเขาไม่รู้นะว่าเขาเลือก IGL 2 คนเข้าทีมตอนนี้
พี่โม้ขนาดนี้พี่ต้องแบก
กูบอกเลยออกตัวแรงเนี่ยเจ็บมาทุกคนแล้วไปดูคำใบ้คำแรกกันก่อนเลยฮะที่เขาบอกว่าง่ายเสียเหลือเกิน
ไป
โอ้โห สบาย
น้องเชอแตมเห็นอะไร
3-4 พันชั่วโมง
เห็นว่ามันเป็นอะไรก่อนอันนี้ เฮ้ย
เป็นไปได้นะไอ้นี่น่าจะเป็นบางโคนอะไรวะ
เฮ้ยมันยากว่ะแล้วไม่เป็นอย่างที่
เชอแตมเห็นอะไรเชอแตมเห็นอะไร
พี่ช่วยหนูเหมือนที่หนูอยากเรียนอ่ะมันเกี่ยวประมาณนั้น
แต่ของผมเห็นภาพ
เหมือนเป็นเข็มฉีดยา
เฮ้ย
มีในใจอยู่ครับแต่ขอดูอีกภาพ
อ้าวได้
ดูภาพที่สอง
เข็มฉีดยาครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า adrenaline syringe
เจ็ดโด
ยังไง
ผิดฮะผิด
อยาก
ถูก
หัวหน้าเจ๊กเลยเมื่อกี้ ตอบเลยไหมเราหรือว่าเราดูช่วยข้างไหม ตอบเลยนะตอบเลยครับ
ตอบเลยว่า
เข็มฉีดยา
ไปถูกไหมเข็มฉีดยา
Adrenaline syringe ครับ
ถูกต้องครับนี่คุณจะตามมาช่วยคุณนะ
จริงๆอันนี้จริงนะ
ข้อนี้ปราบเซียน
แล้วพี่
อันนี้คือรถไฟรถแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร
เฮ้ย
ไฟฉายหรือเปล่าบุ๊
อาจจะไม่ได้นะ
กันนะ
ไม่เป็นไฟฉายแบบถือ
เดี๋ยวขอดูภาพแล้วกันนะ
มึงจะไปตีซอมบี้ที่ไหน อุ้ย
ค่อนข้างน่าจะเป็นรถดอมนะที่เราเรียกกันในเกมนะเบียร์พี่คิดว่าเพราะว่าข้างหลังมันหมอบ
คุณตอบว่า
ตอบเลยไหม
ผมคิดว่าเดี๋ยวขอดูอีกภาพหนึ่งเอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่า
อันนี้เริ่มโลเล
ใช้ตัวเลือกให้มันหมด
อันนี้
อีกภาพหน้าชัดครับใช้คุมครับ
ขอดูภาพที่สามครับ
โอ้โหไม่ช่วยอะไรบ้างดิ แม็กเดิมเลย
แม็กเดิม
ผมว่าค่อนข้างชัวร์ครับเรียกว่ารถขออนุญาตตอบว่ารถดอมแล้วกันจำชื่อไม่ได้
รถแบบไหนฮะ
ครับเรียกเหมือนกัน
มิราม่าใช่ไหม
มิราม่า drop ตรงจุดไหนบ้างฮะ
อะไรนะ drop ก็เปกาโดหนึ่งจุดเลย
ถูกต้องครับแต่ชื่อเขาเรียกชื่อว่ามิราโด
ปกติเราเรียกกันรถดอม
คุณจะต้องจำชื่อนี้ไปจนวันที่คุณเลิกเล่น
กูมีเนี่ยข้อความคือมิราโดกูงงเลยมันคือส่วนไหนของรถ
โอเค
รถ
อันนี้ค่อนข้างชัดครับ
เฮ้ย
มันเป็นชัดจังวะ
มันเป็นตัวเครื่องเรือพี่ว่าคิดว่าเรือมันเป็นตัวเครื่องเหมือนเจ็ตสกีไม่ก็เรือเดี๋ยวขอดูภาพเพิ่ม
เฮโต
ผมเล่นเยอะไง PUBG อ่ะ ผมรักเกมนี้
ภาพต่อไปฮะ
แต่ก็อยู่เป็น
ค่อนข้างชัวร์เป็นเจ็ตสกีครับที่นั่งเดียวที่นั่งสองที่นั่งเป็นทางเรียบ
เฮ้ย
เบียร์คิดว่าไงเบียร์
ไอเบียร์ด้วยมึงเล่นตรงนั้นแบบนี้
ตอนแรกผมไม่ชัดแต่พี่วิเคราะห์ชัด
นี่
แต่ว่าพี่เอาชัวร์อีกภาพหนึ่ง save ตัวเองไว้ก่อน
นี่เธอตามเห็นไปเลย
ระนาดหรือเปล่า
เธอตามเห็นด้วยกับพี่โฟก
เห็นด้วยกับพี่โฟกค่ะ
ไป
ภาพที่สาม
เจ็ตสกีครับ
ตอบว่าเป็น
เจ็ตสกีนะโอเคครับ
เจ็ตสกี
เจ็ตสกีนี่ฮะ
โอ้โหผมเพิ่งรู้ว่ามันชื่อนี้เนี่ย
อควาเรียล
คำถามข้อสุดท้ายฮะมา
อันนี้
สบาย
เอาจากความรู้สึกแรกนะครับผมคิดว่าเป็นรถตู้ที่เราเรียกรถตู้กันนะใน map
เจอตังคิดว่าเป็นรถตู้ไหมฮะ
รถตู้ค่ะ
เขาจ้างมาทำคอนเทนต์ไอ้เหี้ยจะรายการถูกปิดแล้วไอ้ชิบ
รถตู้รถตู้
รถตู้รถตู้
มึ
งอยากหลายพยัญชนะเอาเป็นตู้ดีกว่า
เอาเสียงไม่ถูก
เดี๋ยวขอดูภาพเพิ่มก่อนนะ
ครับผมได้
คนพูดไม่ค่อยชัด
ช่วงนี้โดนพี่ปายด้วย
ครับผม
ครับผม
ไป
โอ้โหนี่น่าชัดนะเบียร์เนาะ
กระจกข้างแบบชุดแต่งของเขา
ใช่ครับค่อนข้างคลาสสิก
ครับผม
ตอบเลยป่ะ
ตอบว่า
ตอบเลยเนาะรถตู้รถตู้ครับ
รถตู้หรือรถคุณปู่เนาะ
ใช่
ที่เขาพูดกันในมิราม่า
ครับผม
ชัดเจน
อะไรวะ
ก็ถือว่าเฉียบเหมือนกันแต่ข้อที่ยากที่ฝั่งนี้ไม่รู้เขาก็รู้ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะเฮ้ยแต่เจสสกีมันตอบได้นี่เอาเรื่อง
เพราะฉะนั้นนี่คือทีมที่2เป็นฝั่งชนะไปนะครับโอ้ถูกหมดเลย ท่านผู้ชมมาเกมที่2เนี่ยไม่มี PUBG เนี่ยผมบอกเลยเอาไปวางไว้ก่อนเพราะเกมที่2เนี่ยมันออกแนวเต้น
ทักษะ
นะครับก็คือการชี้ ตัวอย่าง
เช่นสมมติว่าขึ้นมาปั๊บมีจังหวะขึ้นมาพอผมชี้ขึ้นปุ๊บ
ผมต้องมอง
ทางอื่น
มองทางอื่นนะ
ต้องมองทางอื่น
สมมติคุณชี้ขึ้นเนี่ยผมต้องมองลง
มองลงซ้ายขวาได้หมด
ถ้าสมมติถ้าผมรอดคุณชี้ขึ้นผมมองลงปุ๊บคราวนี้ตาผมชี้บ้างถ้าผมรอดเนี่ยผมจะชี้ต่อครับท่านผู้ชม
ใช่
เมื่อกี้คุณชี้บนแต่ตาผมชี้แล้วเพราะผมรอดผมชี้ขวาอย่างเงี้ย
ผมก็ไปปุ๊บ
ถ้าคุณมองขวาคุณตาย
ใช่
ออกเลย
ก็ต้องเปลี่ยนคนขึ้นมา
ต้องส่งทีมในลูกทีมขึ้นมาใหม่
ถูกต้อง
นะครับใครหมดผู้เล่นก่อนแพ้
ใช่ครับไปวัดกันเรื่องของเขาเรียกไหวพริบไหวพริบ
ถูกต้องผมบอกเลยนะมันไม่ได้ตายที่การชี้หรอกฮะมันตายที่ตอนจ้องหน้าน้องนี่แหละท่านผู้ชม ผมบอกกันเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยส่งตัวแทนไม้แรกกันออกมาก่อนเลยเพื่อที่จะเล่นกันใครตายก็ออกไปแล้วก็ส่งคนใหม่ขึ้นมาทีมหนึ่งส่งใครก่อนฮะ
ให้พี่
โอ้โห แม่
ส่งผู้หญิงมาด้วย
โคตรแมน
ส่งน้องมุกนะ
ส่งน้องมุกขึ้นมา คุณล่ะ
แน่นอนครับหัวหน้าทีมผมเอง
เอา
เจอแต้มคุณเอาหญิงจึงโง่เอาผู้หญิงเจอผู้หญิงก่อนเลยนะ โอเคตรงนี้แสดงว่าทีม2เป็นผู้ชนะผมให้เขาชี้ก่อนแล้วกัน
ครับ
เนอะทีม2จะเป็นคนชี้ก่อนน้องเชอแตมจะเป็นคนชี้ก่อนนะจ๊ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ยืนตรงกลางเลยครับ มา
เดี๋ยว
ไปซะก่อนเลย เรียบร้อย ตาคุณ คุณคนเดียวแล้วนะนี่เขาไม้แรกเท่านั้น
ไม้เดียวจอด
ไม้เดียวจอด
เหมือนไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ตาเบียร์ตาเบียร์ตาเบียร์
เอ้ย
ตาเบียร์ตาเบียร์ เรียบร้อยไปเลยมุก
แพ้เลย
เอาแล้วครับศึกแห่งศักดิ์ศรีเว้ย มันมาเหมือนเซียนอ่ะ เอามาวันออนวันว่ะท่านผู้ชม
วัน
This is D3, you're only seeing 2D.
ตาเบียร์เว้ย
With the jits too. I done made chop like so. Then flip a bean like so.
ทีมหนึ่งเป็นผู้ชนะนะฮะ
มันนอนน้อยแต่นอนนะเหมือนกัน
เดี๋ยวนะผมสงสัยก่อนนะ
ครับผม
มาทำอะไร คือมึงดูนิ้วหรือมึงดูหน้าน้องเขา
พอดีสมาธิไม่ค่อยมีครับ
ครับผมไปไวเลยนะคือซ้ายปุ๊บซ้ายเลยอ่ะกูเป็นคนเชื่อง
บนเลยบนเลยเมื่อกี้โดนน้องจูงขึ้น โดนน้องจูงขึ้น
ทำไมจูเลียมันโดนน้องมุกจูง เกมที่2นี้นะครับก็เป็นทีมที่1ของทีมน้องมุกน้องแมนแล้วก็น้องตีเป็นผู้ชนะไปเสมอกัน1-1เกมนะครับ
นี่เสมอกันนะ
ถูกต้องนะครับ อ่ะครับช่วงท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมหนึ่งของผมก่อนเนี่ยฝากช่องทางการติดตามกับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเริ่มจากน้องตีน้อยก่อนเลยดีกว่าครับ
ก็ฝากเชียร์พวกเรานะครับ Sharper Esports ในรายการ PCS APAC ครั้งที่ 5 ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมไทยทั้ง 4 ทีมครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
โอเค
Twitch TV/ตีน้อย PPT ครับ
Facebook Fanpage เจ้าแมน SHPTV ครับขอบคุณครับ
ชื่อ IG มุกที่ขายขนมจีนอ่ะ แล้วก็ฝากติดตามร้านขนมจีน a b a c ชามอร่อย a b a c ด้วยค่ะ
MS ชลบุรีนะฮะ APAC ครั้งนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่และดีที่สุดนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทีมไทย 4 ทีมด้วยนะครับผม ส่วนช่องทางการติดตามผมก็ Facebook Julio นะครับผม ขอบคุณครับ
ช่องทางการติดตามก็ทวิตซิกแซครับ
สุดท้ายน้องเชอแตมครับ
jetaime_triya ค่ะหนูก็จะโพสต์ผลงานแล้วก็รูปภาพในนั้นค่ะ
โอเคฝากติดตามน้องๆ ทั้ง 6 ท่านที่นั่งอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับโอเคครับ ขอบคุณน้องๆ ทั้ง 6 ท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดีในการแข่งขันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับ PUBG Battle Girl ฮะ รายการที่เกี่ยวกับ
เขาเรียกว่าเอาสาวสวยน่ารักนะครับและมีเสน่ห์มาเล่นเกมกับเราแบบนี้นะครับ
ถูกต้องครับ เทปหน้าจะเป็นใครฝากติดตามด้วยละกัน วันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ